เดินเดินทางกลับบ้านพี่น้อง เมื่อกี้รถติดจอดนานไปหน่อยตอนนี้รถวิ่งแล้ว เอาเอาเอา ใกล้ถึงยังวะ ตอนนี้มีคนลงรถใกล้ถึงยัง <laughs> ลงผิดเดินไกลนะจ๊ะขี่บ่าอ้วนไว้นะจ๊ะ ดอกไม้มาพี่น้องนู้นอยู่บนยอดสูงๆนู่นพี่น้องเห็นดอกไม้ ถามพี่ไว้ได้ใกล้ถึงสะพานควายอ่ะ
ต่อเข้าเรียนรถป้ายหน้าให้ก็ได้ป้ายโน้นมันไม่ค่อยเข้า
อะไรนะเขาว่า